กินสตรีทฟู้ดกันค่ะ สตรีทฟู้ดที่เยอรมันเป็นยังไง อะไรที่เป็นสตรีทฟู้ดเพราะอย่างเวลาเราไปกินที่ร้านอาหารก็จะเป็นแบบจานใหญ่ๆแดดที่เนี่ยอย่างที่บอกร้อนกว่าไทยเป็นลม
ชนแก้ว
Morning ค่ะทุกคนวันนี้เราจะไป กินสตรีทฟู้ดกันค่ะ เย้ เคยตาเคยถามแฟนว่าที่เบอร์ลินเนี่ยมีแบบตลาดนัดที่แบบว่าเราไปเดินตลาดนัดแล้วก็แบบมีของกินกินจุบจิบตึดึงตึดึงตึงอะไรอย่างนี้เขาก็แบบ ก็มีนะเราก็แบบเฮ้ยอยากไปเพราะเราอยากรู้ว่าสตรีทฟู้ดที่เยอรมันเป็นยังไงอะไรที่เป็นสตรีทฟู้ดเพราะอย่างเวลาเราไปกินที่ร้านอาหารก็จะเป็นแบบจานใหญ่ๆแล้วทีนี้เราไปบังเอิญเจอนี่เลยนะคะซึ่งเขาจะเป็นตลาดขายของสดทุกๆวันพฤหัสเนี่ยเขาก็จะมีสตรีทฟู้ดแต่แต่ไม่รู้ว่ามันทุกๆคือแบบตลอดไปกาลนานเทินหรือว่าเป็นแค่บางช่วงช่วงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเดี๋ยวเราไปกันไปดูทั้งของสดด้วยแล้วก็ไปดูสตรีทฟู้ดด้วยว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสตรีทฟู้ดที่นี่จะยังใหญ่อยู่หรือเปล่าจะหน้าตาเป็นยังไงก่อนออกนะคะไอตาเพิ่งอาบน้ำเสร็จขอบำรุงผิวซะหน่อยนะคะนี่เลยเซรั่มของเชอร์กินจ้าเชอร์กิน Optimize Revive Plus two in one Serum นะคะไอตาใช้ทั้งเช้าและเย็นเลยเป็นตัวที่ตาพกมาแล้วไอตาชอบมากๆเพราะว่าอากาศที่นี่มีความแปรปรวนไม่ไหวตอนนี้เป็นซัมเมอร์ของที่นี่นะคะเวลาร้อนร้อนเหมือนไทยร้อนกว่าไทยพูดได้เต็มปากเลยนะว่าร้อนกว่าไทยนะคะแต่ว่าบางวันจะฝนก็ฝนบางวันจะหนาวก็หนาวเพราะฉะนั้นผิวไอตาเป็นอะไรที่งงมากๆมาอยู่ที่นี่คือฉันจะต้องใช้สกินแคร์แบบไหนฉันจะต้องทำตัวยังไงไอตาก็เลยเลือกพกเป็นตัวที่แบบมัน safe safe แล้วก็อยู่ได้กับทุกสถานการณ์กับเราเนื้อเขาเนี่ยมีความเข้มข้นไม่ได้บางจ่อยแต่ว่าเวลาทาไปปุ๊บจะไม่ทิ้งความมันความเหนียวบนใบหน้าซึมซาบได้เร็วๆเมื่อกี้ทาไปเนี่ยก็สังเกตว่าผิวจะไม่มีความเป็นเหนอะเหนอะเลยอะไรเลยเติมความชุ่มชื้นได้ดีแต่ไม่คงความเยิ้มๆมันๆบนผิวใช้ง่ายใช้ก่อนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้สะดวกไม่ว่าจะเป็นวันที่มีแดดแรงแดดร้อนหรือว่าวันที่อากาศเย็นก็สามารถใช้ได้ช่วยลดการเกิดสิวริ้วรอยดูจางลงแล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นในตาใช้ตัวนี้แล้วผิวดีมากชอบมากคือปกติเวลามาเที่ยวต่างประเทศนะหน้าพังทุกทีเลยมายุโรปอย่างเงี้ยหน้าพังทุกทีเลยไม่รู้เป็นไรแต่อันนี้คือรู้สึกว่าผิวแบบโอเคได้ดูดีอ่ะ เออเขามีส่วนผสมของวิตามิน บี เก้า นะคะเป็นตัวกระตุ้นในการเจริญเติบโตของเซลล์ไฮโดรเซลคิวก็จะเป็นพวกอนุพันธ์กรดอะมิโนนะคะตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวพอผิวมีคอลลาเจนเยอะผิวก็จะมีความนุ่มมีความแบบ ดูอ่อนเยาว์แล้วก็มีอีลาสตินนะคะเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยเล็กๆเนี่ยให้ดูตื้นขึ้นให้ผิวเราดูอ่อนเยาว์ดูเด็กดูไม่แก่นั่นเองค่ะผิวยืดหยุ่นตัวนี้ไอตาพกมาจากไทยก่อนหน้าที่จะมาต่างประเทศอะไอตาก็ใช้อยู่แล้วแล้วก็มานี่ไอตาก็ใช้มาโดยตลอดนะคะไอตาชอบมากผิวมันจะดูแบบนุ่มๆฟูๆหยุ่นๆผิวดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นดูสดใสดูไม่โทรมค่ะจริงๆของเชอร์กินเนี่ยเขามีสกินแคร์หลายตัวเลยแล้วไอตาก็ใช้หลายตัวมากนะอย่างตัวนี้เป็น cleansing cream เช็ดทำความสะอาดผิวหน้านะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรองพื้นด้วยนะจ๊ะแล้วก็มีกันแดดด้วยนะแต่ว่าวันนี้ตาลงเซรั่มเสร็จไอตาจะลงเป็นกันแดดตัวนี้จะเป็นกันแดดแล้วก็แบบให้งานผิวสวยๆด้วยเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะแต่งหน้าไปไม่เยอะแค่เบาๆพอนะคะเราจะเน้นไปกินเราก็เลยจะเน้นแบบไม่ต้องอะไรมากมายนะคะนี่ตัวนี้เป็นกันแดดของ Sherkin Sunscreen Serum ยู วี Shield เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกแดดที่เนี่ยอย่างที่บอกร้อนกว่าไทยเป็นลมเออคือเวลาไปเที่ยวไหนแต่ก็จะพกกันแดดไปอยู่แล้วแต่เราก็ไม่นึกว่ามันจะขนาดนี้เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นวันที่ไม่มีแดดหรือมีแดดก็ต้องทาแล้วอย่างที่บอกอากาศที่เนี่ยเป็นอะไรที่แปรปรวนมากอย่างวันนี้นะไอตาดูพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตกเราก็กะว่าเอ้ยฝนจะตกก็ไม่ต้องเป็นต้องทากันแดดหรือเปล่าโนค่ะฝนจะตกตอนกลางวันแต่แดดจะออกพระอาทิตย์ขึ้นตอนหกโมงจนถึงสามทุ่มงงเปล่างงเปล่างงใครที่แบบงงว่าเฮ้ยตาตอแหลหรือเปล่าพระอาทิตย์อะไรสามทุ่มจริงๆพระอาทิตย์ที่เนี่ยตกตอนสี่ทุ่มค่ะสามทุ่มยังฟ้าสว่างอยู่เลยสามทุ่มเหมือนสี่ห้าโมงบ้านเราค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบดูแลผิวแล้วก็เตรียมตัวให้แบบมันพร้อมกับทุกสถานการณ์จริงๆเพราะว่าอย่างวันเนี้ยเดี๋ยวเราคิดไว้ว่าเออเดี๋ยวฝนตกอากาศเย็นแน่นอนเลยแต่ว่าหกโมงเย็นเนี่ยแดดจะเปรี้ยงมากจะร้อนมากอยู่คอยดูได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราทากันแดดรอตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันแดดผสมรองพื้นนิดนึงสิ่งที่ไอตาบอกคือเขาจะให้งานผิวสวยนี่ไอตาก็ดันบีบแล้วก็ใช้ไปเลยนะคะเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นมีความปกปิดด้วยหน่อยๆแต่จะไม่ได้ปกปิดแบบถึงขั้นเหมือนเราทารองพื้นอะไรขนาดนั้นเขาจะให้งานผิวดูแบบดู glow glow ดูใสๆประมาณเนี้ยไอตารู้สึกว่ามันสวยมากเราจะสามารถใช้เป็นกันแดดเสร็จแล้วเราแต่งหน้าต่อก็ได้เดี๋ยววันนี้ไอตาก็จะแต่งหน้าต่ออีกนิดหน่อยหรือว่าเราสามารถใช้งานผิวแค่นี้ทาปากแล้วออกจากบ้านได้เลยถ้าเราไม่ได้อยากได้แบบแต่งหน้าอะไรมากมายมันก็จะช่วยให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นดูปกปิดมากขึ้นไม่ได้เป็นผิวสดจนสดจนเกินไปอ่ะเราจะไปเดินตลาดสดเราก็ไม่จำเป็นต้องผิวสดขนาดนั้น <laughs> ตัวนี้นะคะช่วยปกป้องรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ปรับผิวให้ดูเรียบเนียน glow สวยตาชอบบางที่ตาไม่ได้เป็นคนผิวขาวใช่ไหมพอทาเราก็แบบไม่ได้หน้าวอกแต่หน้ามันจะดูเหมือนแบบดูผ่องดูกระจ่างใสดูเหมือนแบบวันที่เรานอนเยอะวันที่เราแบบดื่มน้ำเยอะหน้าแบบเฮ้ยวันนี้แบบหน้าตาดู เออผ่องนะอะไรอย่างงี้ นอกจากจะปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วนะ ยังช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวไม่หมองคล้ำ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวกักเก็บน้ำให้กับผิวให้ผิวไม่แห้งผากด้วยค่ะ นอกจากปกป้องผิวจากแสงแดดเนาะยังมีสารบำรุงให้ผิวมีความนุ่มชุ่มชื้นด้วย แต่รู้สึกว่าใช้ตัวนี้มันได้หลายอย่างดีชอบค่ะ สามารถเป็นรองพื้นเบาๆให้เราด้วยหรือว่าใครจะลงรองพื้นตามก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยเดี๋ยววันนี้แต่ก็จะแต่งหน้าแค่เบาๆแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกเลยนะคะ เดี๋ยวแต่ขอไปแต่งหน้าแต่งตัวเพราะว่าจริงๆแอบสายแล้วแหละ แฟนเริ่มตามแล้วแหละว่าเราแบบมัวแต่ทาคงทาครีมเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ไปถึงที่ตลาดเลยแล้วกันค่ะ แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุคของวันนี้นะคะ เป็นลุคง่ายๆ วันนี้อากาศร้อนนะคะ ก็เลยแต่งตัวแบบสบายๆ เหมือนอยู่ไทยเลยไหมเสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้น รองเท้าผ้าใบเผื่อว่าจะต้องเดินเยอะนะคะพกกระเป๋าไปด้วยนะจ๊ะ เผื่อว่าเราซื้อของอะไรเราก็จะได้ใส่กระเป๋าไปเลยตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ You ready, baby?
Ready.
Let's go! ปกติเนี่ยเราจะนั่งรถไฟฟ้ากันไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าบนดินใต้ดิน แต่วันนี้เราจะได้นั่งรถเมล์ Baby, I'm so excited to take bus.
Yeah, why are you so excited?
Yeah, because taking bus is nice. I can get to see things around. Even it's it takes longer than taking train, but that's okay because we get a nine euro ticket.
<laughs>
อยู่ป้ายรถเมล์แล้วค่ะ Which one are we taking, baby?
Forgot already.
Oh.
I think two six five.
<laughs> Okay, two six five. Is it far?
No, not far.
Good. Yay! We here. วันนี้นอกจากเราจะมาตลาดสดแล้วนะคะ เขายังมีตลาดสตรีทฟู้ดด้วยค่ะเอ่อ Street Food Thursday เฉพาะวันพฤหัสนะคะ ตอนห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ตอนนี้เนี่ยเรามาประมาณสี่โมงกว่าๆนะ ก็จะเริ่มกำลังตั้งโต๊ะตั้งร้านกันอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงตลาดสดก่อน แล้วพอเขาตั้งร้านกันเสร็จเราก็มาดูตลาดสตรีทฟู้ดกันต่อจ้า Somehow I feel like when I'm here, I really love eating vegetable because vegetable here tastes really nice. I don't know why. I might just being crazy, but vegetable in Thailand kind of tastes greenish. Is it a word?
But you eat sometime.
Yeah, but it's with the sauce though.
It's vegetable. That is vegetable.
But I can eat raw vegetable here.
<laughs> Okay.
It's kind of like really nice. Am I being a bitch for vegetable?
Okay.
<laughs> Especially tomato here tastes so good, so sweet. Tomato in Thailand is like,
Yep.
mm, yeah. What is this, baby?
Beans.
Beans. So do you you get to eat inside?
I have no idea.
Oh,
Never, never seen it.
let's walk around. Baby, What is this?
Oh, I'm not sure what it's called.
Vegetable?
Yeah, veggies.
Oh, look so scary เลยอะ Look at this แตงโม so big เลยอะ
So we can see the size.
Oh, my face.
<laughs>
<laughs> I wanna get some cherry. I'm just gonna have some cherry for myself to put in some yogurt.
Make sure to pick the good one.
Okay. ชนแก้ว <laughs> Mochi ice cream. Is it possible to maybe get one now and another one later?
Get one. <laughs>
Yeah.
Yeah, they're selling by piece.
You wanna have some too?
I'll try yours. <laughs>
No, I'm not sharing food.
You ain't share?
Who share food? ที่เนี่ยนะคะ เขาจะรณรงค์เรื่องแบบพลาสติกมากๆ เขาจะไม่ค่อยใช้พลาสติกหรือว่าอาหารห่อกลับบ้านก็จะไม่ค่อยใช้พลาสติก อันนี้จะเป็นรส mango นะคะ เอ้ยมะม่วง อืม Looks so good. อืม
Looks amazing.
อื ม Cream puff. อื ม
Somehow we got here and <laughs> we're only looking at sweets.
<laughs> And we only bought like tiny teeny cherry, that's it. And we keep thinking about food. Mm, yay.
Look at those cheeses. Huge.
This is a big cutter board, isn't it?
No, this is a cheese.
Oh, so big. I thought that is a cutter board and then the cheese on top.
Huge. Here, you, no, you can see this is the one already cut open.
Oh my god.
That's the size.
Oh my, so big.
This store
Uh-huh.
is selling smoothies with shots.
Uh-huh. <gasps> So they combine smoothie and shots?
Yeah.
German people really love to get fucked up. They,
So,
they put liquor in anything.
what are we getting?
I wanna have the appetizer first.
Cheese board.
Yay, I really love cheese board. Let's get it.
<laughs> He said, do we want this size or bigger?
So what did you say?
Smaller.
Oh, okay.
<laughs>
Don't get too big because I,
This one is already huge.
yeah, we wanna have a lot of stuff. Mm. Mm, this cheese is so nice. It's, it's a little sweet. อืมเป็นคนชอบกินแบบ cold cut cheese board มาก อยู่ไทยก็คือแบบร้านอาหารอิตาเลียนก็คือแพงไม่ไหว อันนี้คือ สองร้อยห้าสิบ บาทจ้า อืม
Hey, what do you got? <laughs>
Juice is um, grapefruit and pear. Yay!
Just juice?
I can, babe.
<laughs>
<laughs>
Okay.
And this glass has deposit. How how much is it?
One euro.
One euro. เราจะต้องเอาแก้วไปคืน เราจะได้หนึ่งยูโรคืนมาค่ะ
What do you think of this market compared to a Thai market?
Of course, it's not as same as Thai market, but this is really nice and I really like it and I wanna maybe come again.
How is it different?
It's cleaner.
Cleaner?
<laughs>
<laughs>
Of course, the
But there's no A C here.
yeah, it's really warm, but that's okay. I think it's really nice because there are so many kind of food here and there's so many food that I never seen, like foreign food.
Somehow, if you go to, I feel like if you go to a Thai market, there's a lot of Thai food, maybe yeah, Korean food or Japanese a little bit, but mostly Asian food.
Mm-hmm. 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 Yeah.
And here is very mixed. Like you find
Yeah.
German food, like the cheese platter and the ham, or
Mm-hmm. Yeah.
you find Mexican tacos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then we had just pizza. <laughs>
Yeah, and I wanted to eat a lot uh, here because I feel like, oh, the street food is must not is must not as big as the food in the restaurant, but it's too big. And I can't eat that much, and I'm already full after some cheese, after few bites of pizza, I'm already full.
Yeah, it's really big.
I wanted to eat more.
<laughs>
That's why I wanted to come back. And they also have Thai food one, but I didn't get to try because I'm too full.
I, I feel like what's also nice is the, it seems like most of the owners of the store who offer like Mexican food, Thai food, they're from that country.
<sighs>
They wanna, they wanna share their food.
Yeah. Exactly. It's not only the food, but it's the culture. And I even feel like, oh, maybe I can sell Thai food here. Not because I can cook, but because I just want to let people try my food. It's all all about exchanging the culture, and I get to try the or get to see the other food, which I don't really know what what is it, but it seems really nice.
<laughs>
Like let's just say if you go somewhere else, you sometimes if you don't know those food, you you're not gonna go to that restaurant and order it, right?
Yeah,
Because it seems like, oh, it's risks.
yeah.
What if I don't like it? But in the street food market here, it seems like it's okay to try. Mm.
Yeah, and small, I mean, I was gonna say it's small portions, <laughs> but not for you.
Smaller.
Not for you.
Yeah, smaller, but it's not small for me. <laughs> But yeah, it's, it's really nice because I didn't know that Germany has this kind of street food market.
Yeah.
Good.
Nice.
ทุกคนคะอิ่มมาก ตอนนี้พวกเราก็กำลังกลับแล้วจ้า เริ่มค่ำแล้วนะคะ ท้องฟ้ายังแบบว่าสว่างอยู่เลยไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านกันจ้ะ กลับมาแล้วทุกคนอุ้ยร้อนมาก คือวันนี้เนี่ยไปกินอาหารสตรีทฟู้ดมาใช่ไหม เหมือนแบบอาหารเยอรมันมันจะเป็นเรื่องเป็นราว มันจะไม่มีอีพวกกินจุบจิ๊บอย่างแบบอย่างเอเชียที่มันเป็นปิ้งเป็นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมี แล้ววันนี้ไปก็เลยแบบได้กินอาหารสตรีทฟู้ดที่แบบหลากหลายชาติมากๆ ซึ่งที่ตาประทับใจมากๆ ก็คือไม่ใช่แค่เราได้ลองหรือว่าได้ดูอาหารหลากหลายชาตินะคะ แต่ว่าบูธนั้นๆ อาหารจากชาตินั้นก็จะเป็นคนจากประเทศนั้นมาทำมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การออกมาทำของมาขายกัน แต่มันเป็นการแบบมันเป็น community มันเป็นการมาเจอพบปะคนใหม่ๆ เป็นการมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม culture อะไรเงี้ยไอตาเลยประทับใจมากๆ ไม่แน่ใจว่าตลาดนี้เนี่ยเขามีทุกๆวันพฤหัสไหม ถ้าเกิดใครอยู่เบอร์ลินอยากมาเดินลอง search หาข้อมูลก่อน เพราะว่าไอตารู้สึกว่ามันอาจจะมีแค่บางช่วงช่วงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาอะไรอย่างเงี้ยลอง search ดูรายละเอียดก่อนละกัน ที่แน่ๆคือไอตามาวันพฤหัสนั่นเองค่ะ เช็ดโทนเนอร์เสร็จก็นี่ ลงเซรั่มนะคะ แล้วก็วันนี้ไปก็ยังกินได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าขนาดว่าเป็นแบบสตรีทฟู้ดตอนแรกเรากะว่าเราจะกินแบบแบ่งกันคนละนิดคนละหน่อย เพราะว่าเรานึกภาพการเดินตลาดนัดในไทยอ่ะเรากินไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อย แต่ว่าที่เนี้ยพอชั่นมันเล็กกว่าปกติที่เราไปกินร้านอาหารก็จริง แต่มันก็ยังใหญ่อยู่ดี <laughs> ก็เลยแบบ อืม มันก็ยังกินได้ไม่เยอะอยู่ดีนะคะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสอาทิตย์หน้าไอตาก็อยากไปอีก เพราะยังมีอีกหลายร้านที่ไอตาอยากกินมากๆ แต่มันกินไม่ไหวมันอิ่มมากๆอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูกัน เพื่อนๆอยากให้ไอตาไปถ่ายอะไรไปลองอะไร ไปเที่ยวอะไรหรือว่ารีวิวอะไรอีกนะคะ ก็บอกไอตามาได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กลับบ้านมาแล้วนะคะ จริง ๆ ตอนนี้คือค่ำแล้วแต่ว่ามันยังสว่างอยู่มากเพราะหน้าร้อนเนาะมันจะสว่างนานจนถึงแบบสามทุ่มสี่ทุ่มเลยนะคะไอตาก็อาบน้ำทาสกินแคร์อะไรเรียบร้อยนะคะ อิ่มเตรียมนอนนะคะ วันนี้ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ไอตาด้วยนะจ๊ะ อยากให้ไอตาไปลองไปเที่ยวไปโดนไปรีวิวอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
อร่อยมาก ถึงว่าคนต่อแถวเต็มเลย แม่ค้าก็สวย อืม